สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักและก็ FC ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ออกจากบริเวณวัดบ้านหม้อทองนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งการฟ้อนรำของนางรำแบบสวยๆงามๆนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูการรำแบบสวยๆนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นตักบาตรเทโวหรือมื้อเป็นมื้อเอิ้นว่าตักบาตรสายวัฒนธรรมนะครับ เพราะว่าของตำบลนากระแซงนี่เพิ่นสิเฮ็ดอยู่ 16 หมู่บ้าน แล้วก็สิเฮ็ดอยู่ 16 เทื่อ ช่วงนี้ก็พอดีกับช่วงน้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องได้ข้าวสารได้อาหารแห้ง เฮาก็สิได้นำเอาไปรวบรวมให้กับผู้เดือดร้อนเนาะ ผู้ถูกน้ำท่วม เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งรายการฟ้อนเพิ่นจักหน่อยงามๆ พอเป็นสังเขปนะครับ พี่น้อง ก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องหมอลำเทิ่งครับพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม พาท่านผู้ชมมาเบิ่งการฟ้อนรำสวยๆครับ
โอ้ยละน้อ โอ้ ละฟ้าเอ๋ย ฟ้าสีแล หอมดอกแคยามค่ำค่ำ เออ ละฟ้าอำคำตะเว็นตกคำคอย น้องลอยเล่น แม่นวังเวินเอ้ย แม่นวังเวิน โอ้ย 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 ฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลง ฟ้าเปลี่ยนสีแดง ค่ำร้อนร้อน เสียงแคนผู้ใดเว้า อ้อนคำฮักเหมือนอ้ายเรี ยกเอิน ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ้มเติดเตินระวังเวินแววมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วธารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องอยู่เฮินเบิน ตี กลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเติดเตินระวังเวินเติดเตินตุ้มเติดเตินระวังเวินเติดเตินตีบาดยาวๆที่ข้าผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แค้นคิวแล่นแค้นคันบ่แม่นแฟนไผคิวแล่นแค้นคันบ่แม่นแฟนไผก็ให้เจ้าไม้มาหาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มี คู่สอนนอนเคียงเราไปก็หรือบ่คิดอยากได้โอ้ยใจเจ้าบ่ห่วงนางพัวดอกต่างเจ้าผู้สร้างน้ำคำพัวดอกต่างผู้สร้างน้ำคำมุ้ยผมดอกผู้กอกผมดำสิโอล้ำมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนคนนา ลีลาเหมือนดังห่วงเหินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุนเป็นตาอ่อนสอนตามกันสลอนเข้าวัดทำบุญอบเอื้อและเกื้อกูลได้ทำบุญคือสุขใจน้อง ยามแขกไปไทยมายืนน้ำท่าแบ่งน้ำใจเชิญพักก่อนจังไปยืนคลันน้ำใจบ่ต้องขอ กิน ข้าวแล้วยังมาธุระยังเฝ้าเฝ้าจอจอร่างกายสบายดีบ่ถามด้วยความห่วงใย
อีสานเอ๋ย สอนดี สอนแท้นอสอนแท้นอสอนแท้นอละสอนแท้ นอ อีสานเอ้ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮี12ของ14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝน น้ำเจิงนานกตุ่มลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานนา ตา อ่อน
อีสานเอ๋ย สอนดี
ช้าช้าช้า ขอซองเบิ่งก่อนเนี่ย พ่อพาชุดพ่อบอกเอาค่ะพ่อพาแต่งหนาว ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดของเจ้าหน้าที่นะคะองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูฝึกสอนก็แล้วกันนะคะคุณประมวลศรีหาเนตรค่ะขอเรียนเชิญค่ะเป็นผู้รับรางวัลนะคะ สวยแล้วก็ใจดีรางวัลที่ได้ไปก็ไปเพิ่มให้กับน้องๆอีกด้วยนะคะค่ะนะคะต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ค่ะหมดหรือยังคะรางวัลมีท่านใดประสงค์จะมอบอีกไหมคะ ยัง อ๋ออันนี้เอาไว้รอบสุดท้ายแล้วค่ะเนาะ อันนี้เป็น
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ๋ย ฟ้าสีแล หอมดอกแค่ยามคำคำเออ ละฟ้าอำทำตะเวนตกคำ น้องลอย แม่นวังวานเอ้ย แม่นวังวานโอ้ย โอ้ย โอ้ ยละนา ฟังโค้งเมื่อยามคำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ้อนคำฮักเหมือนอายเรียกเอ่ย ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ้มเติดเตินระวังเวินแววมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วทารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องอยู่เหินเบิน ตี กลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเติดเตินระวังเวินเติดเตินตุ้มเติดเตินระวังเวินเติดเตินตีบาดยาวๆที่ข้าผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนคิวแล่นแค้นคันบ่แม่นแฟนไผคิวแล่นแค้นคันบ่แม่นแฟนไผก็ให้เจ้าไม้มาหาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มี คู่สอนนอนเคียงเราไปก็หรือบ่คิดอยากได้โอ้ยใจเจ้าบ่ห่วงนางตัวดอกต่างเจ้าผู้สร้างงามคำหัวดอกต่างผู้สร้างงามคำมุยผมดอกผู้กอกผมดำสิโอละมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนคนนา ลีลาเหมือนดังหงเหินอีสานลำเพลินอ่อนชอนอ่อนแอนอีสานลำเพลินอ่อนชอนอ่อนแอน สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดี ยึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุน เป็นตาอ่อนสอนตามกันสลอนเข้าวัดทำบุญ อบเอื้อและเกื้อกูลได้ทำบุญคือสุขใจน้อ ยามแขกไปไทยมายืนน้ำท่าแบ่งน้ำใจ เชิญฟังก่อนจังไปยืนคลันน้ำใจบ่ต้องขอ กินข้าวแล้วยังมาธุระยังเฝ้าเฝ้าจอจอร่างกายสบายดีบ่ถามด้วยความห่วงใย
อีสานเอ๋ย สวัสดี สอนแท้นอสอนแท้นอสอนแท้นอละสอนแท้ นอ อีสานเอ๋ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจ ทุกเดินไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮี12ของ14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือ เกิน
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตุ่มลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลินอีสานนา ตา อ่อน
อีสานเอ๋ย สะออนดี สะออนแท้นอ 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 ละสะออนแท้นอ อีสานเอ๋ย สะออนดี สะออนล้น สะออนใจคนกว้างสดใส ม่วนคำเว้าละออนซอนน้ำใจ ทุกเดือนไปบุญประจำก็มี เฮ็ดบุญตามฮีตตามคอง ฮีต 12 คอง 14 ยิ่งเป็นบุญประจำปี คนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสาข้าวประดับดิน พอฝนรินน้ำเจิงนาน นกตูมลงหาปลา ร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลิน แต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษา สนุกเหลือเกิน ดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานนา ตา
ครับท่านผู้ชม ความสนุกสนาน ความม่วนความซื่นนะครับพี่น้อง นางรำกะจากองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง โอ้ย มีแต่ผู้งามๆ นะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปมากะยาวสมควรนะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ไปเบิ่งคลิปหน้าอีกนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้นำพี่นำน้อง กดไลค์กดแชร์ช่องหมอลำเทิ่ง อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย ถืกหวยรวยเบอร์พี่น้อง สวัสดีครับ